สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้อยู่ด้วยกันที่ฟุตบอลลีกโทรฟี่นะครับประเทศอังกฤษฮะจัดมาให้ทั้งหมด ห้า คู่ครับทรานเมียร์โรเวอร์สนะครับเจอกับแบล็คพูลครับบริสตอลโรเวอร์สเจอกับพลีมัธอาร์ไกบาร์นสลีย์เจอกับลินคอล์นซิตี้บรอมลีย์เจอกับ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันและปิดท้ายที่ครอว์ลีทาวน์นะครับเจอกับปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยฮะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันนะครับทรานเมียร์โรเวอร์สครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแบล็คพูลนะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองฮะทั้งคู่อยู่ร่วมกันในกลุ่ม B นะครับตอนนี้ทรานเมียร์อยู่อันดับที่สองฮะแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีอยู่ห้าคะแนนส่วนแบล็คพูลผลงานดีสุดในกลุ่ม B นี้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งสองชนะรวดทั้งสองเกมเลยครับผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีอยู่หกคะแนนนะฮะก็เรียกได้ว่าผลงานแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะคู่นี้ได้ลุ้นได้เสียกันโดยตรงเลยนะครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองมาเจอกันเนี่ยฮะ Head to Head สาม ครั้งก่อนหน้านี้ที่เจอกันโดยตรงผลงานภาพใหญ่มวลรวมก็ใกล้เคียงกันนะทรานเมียดีกว่าหน่อยนึงนะครับชนะมาได้ครั้งหนึ่งครับแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับล่าสุดเจอกันย้อนไปไกลฮะในปี สองพันยี่สิบ นะครับทรานเมียก็ชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนัดล่าสุดของทรานเมียไม่ดีฮะบุกไปแพ้ทางฝั่งของสวินดอนมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในฟุตบอลรายการลีกทูฮะกลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนครับในขณะที่เกมนัดล่าสุดของแบล็คพูลผลงานดีฮะในลีกวันนะครับเล่นในถิ่นครับชนะคาร์ดิฟมาสามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มเต็มในบ้านได้เป็นผลสำเร็จในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผลงานถือว่าหล่อกว่าเจ้าภาพเจ้าบ้านในเกมนัดนี้อย่างทรานเมียชัดเจนฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แบล็คพูลเป็นทีมต่อนะครับกดราคามาที่ปปเสมอครบครึ่งครับให้มาราคานี้โนไปที่ทีมรองอย่างทรานเมียโรเวอร์สน่าสนใจมากกว่าครับให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นนะเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านไม่น่าแพ้นะครับเพราะฉะนั้นจัดโนทีมรองไปฮะซื้อพื้นที่ปลอดภัยที่มีกว้างมากกว่าครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งกับสามคิดว่าคู่นี้ยิงรวมกันสามประตูมีโอกาสมาไหวดันไปที่ราคาสูงก็น่าจะปลอดภัยนะครับเกมรับไม่น่ารักด้วยกันทั้งคู่ฮะนัวราคาสูงไว้แล้วกันครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ Head to Head ทรานเมียดูดีกว่าหน่อยนึงครับนัดนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าแพ้ในเกมนัดนี้ฮะแม้ว่าแบล็คพูลจะทำผลงานได้ดีมากกว่าในฟุตบอลรายการนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าก็คู่คี่สูสีกันครับฟันธงครับทรานสเมียโรเวอร์สเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจัดกับราคาที่ตลาดให้มานัวไปที่ทีมรองครับเล่นไปที่เจ้าภาพเจ้าบ้านอย่างทรานเมียโรเวอร์สแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้วพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้หนีห่างจากทีมรองไม่ได้ครับเน้นทีมรองทรานเมียไปครับ คู่ที่สอง บริสตอลโรเวอร์สครับเจอกับพลีมัธอาไกลนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองเช่นเดียวกันฮะสองทีมนี้อยู่ร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มกันใน Southern Group B นะครับผลงานก็แตกต่างห่างกันไม่ไกลฮะ บริสตอลโรเวอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีอยู่ห้าคะแนนส่วนพรีมัสอยู่อันดับที่หนึ่งครับแข่งสองชนะรวดทั้งสองเกมเลยนะครับผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีอยู่หกคะแนนฮะต่างกันอยู่หนึ่งแต้มครับระหว่างสองทีมนี้ก็เหมือนกับคู่เมื่อกี้เลยนะอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองของกลุ่มมาเจอกันนะฮะ Head to Head คู่นี้เจอกันมา สิบ ครั้งหลังสุดพลีมัธดูดีกว่าหน่อยนึงครับ แต่บริสตอลโรเวอร์สเองนี่ก็ไม่ใช่ขนมของหวานเช่นเดียวกันทำผลงานได้ดีใกล้เคียงกันนะบริสตอลชนะไปได้ สาม ครั้งนะฮะเสมอ สอง ครั้งแล้วก็พลีมัธเอาชนะไปได้ ห้า ครั้งครับ ล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพลีมัธก็ชนะมา สอง ประตูต่อศูนย์บริสตอลโรเวอร์สโดนใบแดงด้วยในเกมนัดนั้นนะฮะนัดนี้มีโอกาสแล้วครับ เล่นในบ้านในถิ่นของพวกเขาด้วยนะ ต้องมาดูว่าจะสามารถแก้แค้นหรือว่าจะเป็นการย้ำแค้นกันแน่ฮะเกมนี้ นัดล่าสุดของ บริสตอล โรเวอร์ส ผลงานไม่ดีครับ เล่นในบ้านแตกคาที่ฮะแพ้มา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ในฟุตบอลรายการลีกทูครับ ในขณะที่พลีมัธนัดล่าสุดของพวกเขา ก็ถือว่าเสียหายอยู่เหมือนกันครับ บุกไปแพ้กับทางฝั่งของฮัดเดอร์ฟิลด์มา สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับกลับบ้านแบบไม่มีแต้มไม่มีคะแนนในฟุตบอลรายการลีกวันนะครับ เกมนัดล่าสุดของคู่นี้แตกมาด้วยกันทั้งคู่ฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้พลีมัธอาไกเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่ง ให้มาราคานี้อีกแล้วครับ ให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านละกันบริสตอลโรเวอร์สขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้วซึ่งมองว่าพวกเขาไม่แพ้นะครับ เพราะฉะนั้นจัดนัวไปที่ทีมรองครับบริสตอลโรเวอร์น่าสนใจ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สอง ลูกครึ่งกับสาม คิดว่ายิงใส่กันไม่เยอะนะ ดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยฮะสำหรับคู่นี้ สายตรงเซบอลมองมาที่คู่นี้ ถือว่าผลงานใกล้เคียงกันใน Head to Head นะครับ นัดนี้ความแตกต่างน่าจะอยู่ที่การเล่นในบ้านของ Bristol Rovers ครับ ประคับประคองให้ Bristol Rovers ไม่แพ้ในเกมนัดนี้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีนะที่จะชนะพลีมัธอาไกในช่วงเวลานี้ฮะก็ฟันธงไปครับ คู่นี้ให้จบลงที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะ เกมนัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดนัวไปที่ทีมรองอย่าง Bristol Rovers น่าสนใจครับ มองว่าเจ้าภาพเจ้าถิ่นไม่น่าแพ้ในเกมนัดนี้ฮะ คู่ต่อมาบาร์นสลีย์เจอกับลินคอล์นซิตี้ครับ ตีสองเช่นเดียวกันนะครับสองทีมนี้อยู่ร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มกันใน Northern Group D ครับ ผลงานถือว่าต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะบาร์นสลีย์นี่อยู่ที่สองของกลุ่มครับ แข่งสองชนะหนึ่งไม่เสมอใครแพ้หนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีอยู่ สาม คะแนน ส่วนลินคอล์นนี่นำเด่นเป็นโนนหนึ่งครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะฮะ แข่งสองชนะรวดทั้งสองเกมครับ ผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีอยู่ หก คะแนนฮะสองทีมนี้แตกต่างห่างกันอยู่ สาม แต้มครับ วัดวาวเทียบเคียงกันโดยตรงฮะ Head to Head ของ สอง ทีมนี้ที่เจอกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ ผลงานใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันมากฮะ ไม่ใช่บอลของที่แพ้ทางกันนะครับ บาร์นสลีย์ชนะไปได้ สาม ครั้งครับ แล้วก็ลินคอล์นชนะไปได้ สาม ครั้งเช่นเดียวกัน และเสมอกันไปที่ สอง ครั้งนะครับ นัดล่าสุดของบาร์นสลีย์ผลงานดีครับ บุกไปชนะดอนคาสเตอร์มา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในฟุตบอลรายการลีกวันฮะ เก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้เป็นผลสำเร็จครับ ถือว่าผลงานดีเลยทีเดียวครับ ในขณะที่เกมนัดล่าสุดของลินคอล์นผลงานย่ำแย่ครับ บุกไปแพ้มา ศูนย์ ประตูต่อ สาม ครับ ฟุตบอลรายการลีกวันเช่นเดียวกันนะ แตกต่างกันคนละอารมณ์เลยครับ เกมนัดล่าสุดของ สอง ทีมนี้ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บาร์นสลีย์เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอก็ครึ่ง ให้ราคานี้ลงไปที่ทีมรองอย่างลินคอล์นน่าสนใจครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดผลงานจะไม่ดี และนัดนี้บุกมาเป็นทีมเยือน แต่ว่าชื่อชั้นราคาภาษีดูทรงแล้ว ไม่น่าจะแพ้บาร์นสลีย์ในเกมนัดนี้ครับ ขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้ว ซึ่งมองว่าพวกเขาต้านอยู่เอาไหวนะก็เน้นนัวไปที่ทีมรองครับลินคอล์นซิตี้น่าสนใจ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สอง ลูกครึ่งครบสาม สามประตูไม่น่ามาไหวดันไปที่ราคาต่ำละกันมองว่าเกมรุกยังไม่น่าไว้วางใจด้วยกันทั้งคู่นะครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ ถือว่าใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันฮะ head to head ก็สู้กันได้แบบพอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ก็น่าจะได้ลุ้นกันทั้ง สอง ทีมฮะฟันธงละกันนะครับมองว่าจบลงด้วยการที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองอย่างลินคอล์นซิตี้น่าสนใจครับแค่เสมอก็ได้เฮอย่างที่บอกไปนะซึ่งมองว่าพวกเขาน่าจะเอาตัวรอดไปได้ในเกมนัดนี้นะครับจัดมาทีมรองไปฮะลินคอล์นซิตี้มีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าครับ คู่ต่อมาบรอมลีย์เจอกับ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันนะครับคู่นี้เตะดึกมากกว่านิดนึงนะฮะไม่นิดอะเกือบชั่วโมงนะครับตีสองสี่สิบห้าครับสองทีมนี้อยู่ร่วมกันในกลุ่ม Southern Group E นะครับผลงานต่างกันไม่ไกลฮะบรอมลีย์นี่อยู่อันดับที่ สาม ของกลุ่มนะครับแข่ง สอง ไม่ชนะใครเลยเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ผลต่างประตูได้เสียติดลบหนึ่งมีอยู่ สอง คะแนน ส่วนวิมเบิลดันก็ไม่หนีกันครับชิดกันเลยฮะอันดับที่สองนะครับแข่ง สอง ชนะ หนึ่ง ไม่เสมอใครแพ้ หนึ่ง ครับผลต่างประตูได้เสียติดลบสองมีอยู่ สาม คะแนนห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวครับระหว่าง สอง ทีมนี้ Head to Head ก่อนหน้านี้เจอกันมา ห้า นัดหลังสุดผลงานใกล้เคียงกันครับแบ่งชนะกันไปฝั่งละ สอง ครั้งนะแล้วก็จบด้วยการที่เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในฟุตบอลลีกทูครับบรอมลีย์ชนะมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะก็ สอง นัดหลังนี้บรอมลีย์ชนะได้ทั้ง สอง เกมเลยนะเวลาเจอกันโดยตรงคู่นี้นะครับนัดล่าสุดบรอมลีย์ผลงานดีครับบุกไปชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์เก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้เป็นผลสำเร็จฮะในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาส่วนทางฝั่งของวิมเบิลดันผลงานล่าสุดเละตุ้มเป๊ะครับบุกไปแพ้มา ห้าศูนย์ เลยทีเดียวนะฮะโอ้โหถล่มทลายแล้วฮะรูตูดบานแบบนี้ชัดเจนว่าเทียบกันโดยตรงแล้วเกมนัดล่าสุดบรอมลีย์น่าไว้วางใจได้มากกว่านะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันเป็นทีมต่อนะกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งให้ราคานี้มาก่อนโนไปที่ทีมรองอย่างบรอมลีย์เลยครับได้เปรียบนะเล่นในบ้านด้วยนะครับผลงานในเกมนั้นล่าสุดก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวิมเบิลดันนี่ไม่น่าจะตื่นจากหมัดนะมาในเกมนี้เนี่ยนะฮะน่าจะยังเมาอยู่ครับเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมรองไปครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งครบสามคิดว่าสามประตูมีโอกาสมาไหวครับดันไปที่ราคาสูงละกันฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้มองว่าบรอมลีย์ได้เปรียบในการเล่นในบ้านในถิ่นครับผลงานนัดล่าสุดก็น่าจะเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพวกเขาได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะก็ฟันธงไปเลยครับบรอมลีย์ชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างบรอมลีย์น่าปลอดภัยครับเล่นในบ้านในถิ่นไม่น่าจะแพ้นะครับขอแค่เสมอก็ได้เฮแล้วซึ่งผมมองว่ามีโอกาสชนะได้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็เน้นหนักเน้นหน่วงไปที่ทีมรองอย่างบรอมลีย์เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับ ปิดงบจบงานกันโดยคู่สุดท้ายคลอรี่ทาวน์นะครับต้อนรับการเยือนของปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดครับตีสองสี่สิบห้าฮะคู่นี้ทั้งสองทีมอยู่ร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มใน Southern Group F นะครับผลงานเหมือนกันเลยฮะใกล้เคียงกันสุดๆนะครับแตกต่างห่างกันเพียงแค่ผลต่างประตูได้เสียครับแข่งมาสองเกมนะชนะหนึ่งไม่เสมอใครแพ้มาหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านของคลอรี่นี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งครับในขณะที่ปีเตอร์โบโรผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์นะครับมีสามคะแนนเท่ากันฮะสองทีมนี้ Head to Head เจอกันโดยตรงก่อนหน้านี้ แปด ครั้งหลังสุดนะครับ ทางฝั่งของปีเตอร์โบโรคมกว่ายับชัดเจนครับครอรี่ชนะได้ สอง ครั้งนะ ไม่เคยลงเอยด้วยการเสมอกันนะครับ แล้วก็ปีเตอร์โบโรชนะไปได้ถึง หก ครั้งครับ ผลงานนัดล่าสุดของครอรี่ทาวนี่ก็ผลงานดีนะ ชนะมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในลีกทูฮะ ในขณะที่ปีเตอร์โบโรถล่มมายับเยินครับ ถล่มไอทีมเมื่อกี้เลยนะวิมเบิลดันนะครับ ห้าศูนย์ เลยนะครับ ผลงานถือว่าโหดหล่อมากฮะสองทีมนี้ยิงเละเทะตุ้มเป๊ะเลยครับปีเตอร์โบโร ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ปีเตอร์โบโรเป็นทีมต่อนะกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่ง แม้ว่าผลงานจะดีในเกมนัดล่าสุด แล้วก็ head to head คมกว่า แต่นัดนี้ผมมองว่าครอรี่ทาวเล่นในบ้านนะครับ เชื่อว่าต้านอยู่เอาไหวครับ จัดนวลทีมรองไปมองที่พื้นที่ปลอดภัยที่กว้างมากกว่าฮะกระหน่ำนวลทีมรองครับ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สาม ลูกถ้วน ไม่น่าเลอะเทอะไปกว่านั้นครับ ดันไปที่ราคาต่ำน่าจะ safe zone มากกว่าฮะ มองว่ายิงลงกันไม่เยอะกับคู่นี้ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ปีเตอร์โบโรดูดีกว่าชัดเจนครับ แต่นัดนี้ครอรี่ทาวเล่นในบ้านนะน่าจะพอข่มอยู่ต้านไหวนะครับ ฟันธงฮะ จบลงด้วยกันที่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เน้นนัวไปที่ทีมรองอย่างคลอรี่ทาวครับ มีโอกาสได้กรีดได้เฮมากกว่าฮะ พื้นที่ปลอดภัยกว้างเยอะกว่าครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ รองทรานเมียร์โรเวอร์ส รองบริสตอลโรเวอร์ส รองลินคอล์นซิตี้ รองบรอมลีย์และรองคลอรี่ทาวโอ้โห ห้า คู่นี่เน้นไปที่ทีมรองทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ก็น่าสนใจแล้วฮะ ว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงสำหรับคู่ในคลิปวันนี้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้ก็ไปนัวไปลุ้นกันได้ครับ เพิ่มเติมนะฮะในชุมชนสายตรงเซียนบอลครับ มีข้อมูลให้พินิจพิจารณากันอีกเพียบเลยนะฮะ สถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้ และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เรา สายตรงเซียนบอล